ที่แรกคือ เอ็ม ยู Lake สวยบอ เดี๋ยวพาไปดู นี่นะคะก็คือที่มาของชื่อช่องของเรานะคะ ดูออเคสตราดีมากเลิศแบบ แอบ spoil นะว่าจักรยานที่ลงท้ายด้วยเลขสาม
GG story
เย้ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็คือจะพาไปทัวร์มอกัน ไปมุ้ยไปค่ะ แล้วทำไมต้องเปิดเสียงเปิด vlog แบบนี้ด้วยงง โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูกัน เย้ ในมอเนี่ยก็จะมีที่ถ่ายรูปเยอะแยะมากมาย อ่ะ ลืมบอกเราอยู่มออะไร อยู่มหิดลศาลายาค่ะ เคยก็คือมอก็จะสวยมากเพราะว่าต้นไม้ค่อนข้างเยอะเวอร์ ที่แรกคือ เอ็ม ยู Lake อ่ะ ทางนี้หน่อย สวยบอ เดี๋ยวพาไปดูแป๊บหนึ่ง ก็คือ เอ็ม ยู Lake ก็จะเป็นอารมณ์เหมือนสระน้ำเล็กๆ มันเป็นบ่อน้ำที่เวลาพระอาทิตย์ตกดินก็จะค่อนข้างสวยมาก ถึงแล้วครับ เอ็ม ยู Lake ก็คือตรงนี้จะเป็นทิศตะวันตก พระอาทิตย์ก็จะตกดินตรงนี้นะคะ ก็จะรู้สึกว่าสวยเวอร์ เหมาะกับการมานั่ง แต่ว่าตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงเกือบห้าโมงก็จะยังร้อนๆอยู่นะฮะโกค่ะ อ่า ลงยังไงก่อน ไปค่ะ ลงยังไง อ่ะ ลงก็ได้
และตรงนี้ก็จะเป็นคณะวิทยาศาสตร์นะคะ ซึ่งคณะวิทย์เนี่ยก็จะมีหลายตึกมากเลยที่ศาลายา เด็กคณะอื่นก็สามารถมาเรียนที่นี่ได้นะคะ อย่างเช่นวิชาผ่า gross anatomy อะไรอย่างนี้
ตรงนี้นะเป็นเขาเรียกว่าลานมหิดล แต่ว่าเด็กมหิดลก็จะเรียกว่าลานตัวมอนะคะ ก็จะอยู่ข้างกับตึก เอส ซี สอง ตึก เอส ซี สอง จะอยู่ตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นสนามหญ้า ฮู้ฮู้ฮู้โอ้ย
ส่วนตรงนี้นะคะก็คือ เอ็ม ยู ไอ ซี หรือ Mahidol University International College หรือเขาเรียกกันว่ามูอิกหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็จะเป็นคณะอินเตอร์ของมหาวิทยาลัยเรานะคะ ส่วนตึกต่อไปที่ทุกคนเห็นก็คือคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ หรือว่าเรียกว่าพยาบาลศิริราชนั่นเอง
ต้นไม้เยอะๆมาถ่ายรูป นี่ตรงนี้ก็คือเหมาะกับการมาถ่ายรูปมาก ตึกพยาบาลนะ ความจึ้งของตึกนี้คือ ต้นไม้เยอะมาก ดูเยอะยันข้างบนเลยนะ ตึกใหญ่จริง เนี่ยค่ะ แล้วก็ ปั่นล่อออกมาก็จะเจอ เอ็ม ยู ไอ ซี เป็นบ้า
แล้วบอกว่าถ่ายเบี้ยวได้ชื่อข้อชื่อช่องก็ GG story
เฮ้ย เออ จี จี Story น่ารักเนาะ ตอนแรกเขากัดตั้งชื่อว่าอะไรรู้ปะ
หืม
Study Memory with จี จี เออ จี จี Story น่ารักอ่ะ เอ้ย นี่ไงถ่ายไว้พอดีเลยปะถ่ายไว้พอดีเลย นี่นะคะก็คือที่มาของชื่อช่องเขาแล้วนะคะ จี จี Story <laughs> มันสวยไหมเนี่ย มันสวยจริงๆใช่ไหม บอกฉันทีว่ามันสวย
เป็นสะพานนะคะ ตอนนี้ก็คือสวยมากทุกคน สวยปะวะ สวยไหม ก็สวยอยู่นะ
ลงแล้วครับ นี่ไง นี่ไงสวยอะ
ไปละ
ปั่นจักรยานตามนึก นี่นะคะทุกคนตรงนั้นก็คือมหิดลสิทธาคาร ปกติอะการเข้าสิทธาคารข้างในมันจะมีวันประถมนิเทศก็คือตอนปีหนึ่งแล้วก็วันรับปริญญาตอนปีสี่หรือว่าปีที่จบนะคะ แต่ว่าเราเคยเข้าข้างในไปดูออเคสตรา ซึ่งดูออเคสตราเนี่ยก็คือแบบดีมากเลิศแบบ ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเป็นเรียกว่าอีกฝั่งหนึ่งของสิทธาคารนะคะ ก็คือเรามาที่ด้าน อันนี้เขาเรียกด้านหน้าหรือด้านหลัง
พญานาค
ด้านหน้าใช่ไหม
หรือเปล่า
ผ่านทางด้านข้างไปนะคะ แล้วก็มันจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวว่าไปดู
ไว้กำลังให้
นี่ไงคะไปถ่ายรูปกันได้นะ น่ารักมาก เดี๋ยวจะขึ้นชื่อไว้ให้นะคะ ว่าคือที่ไหน แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นอารมณ์แบบป่าๆหน่อย มาตอนคือโคตรน่ากลัวเลยทุกคน โอ้ นี่นะคะเดินมาก็คือสวยเวอร์ เลิศนะว่าไม่ได้ สวยมุ้ย นี่ข้างหลังของเรานะคะมันเป็นส่วนของสิริลูคาชาก็คือมีความแบบสวยแล้วก็ร่มรื่นมากแต่เดี๋ยวถ้ามีโอกาสที่เขาเปิดนะเดี๋ยวจะไปอยากไปเหมือนกันเพราะว่าอยู่นี่มานานแล้วก็คือยังไม่ได้ไปเลยเพราะว่าเขาไม่เปิดค่ะ อันนี้เป็นจักรเซ็นเตอร์นี่แต่ว่าตอนนี้คือจักรยานหมดแล้วอันนั้นเป็นจักรยานเก่านะคะเขาก็จะไม่ให้ยืมแล้วค่ะส่วนตอนนี้ที่ใช้ก็คือจักรยานใหม่ดีไหมพูด
ดีบ้างไม่ดีบ้าง
แอบ spoil นะว่าจักรยานที่ลงท้ายด้วยเลขสามจะไม่ค่อยดีจำไว้ <laughs> อันนี้เป็นทางเข้า หอ บ้านพักมหิดลนะคะอันนี้ก็จะเป็นหอสิบเอ็ดก็คือมีสิบสี่ชั้นเลยอยู่ สูงมากคณะ วิทย์กีฬานะคะแล้วก็คณะ สิ่งแวดล้อมใช่ไหมสิ่งแวดล้อมปะสิ่งแวดล้อม เขินอยู่นะจริงเราว่าเราปิดกันดีกว่า ส่วนตรงนี้เป็นสนามบอล ก็จะอยู่หลัง หลัง เดี๋ยวขึ้นให้ลืม จะเป็นทางเดินยาวๆนะคะจะเป็นเส้น หน้าหอพักพยาบาลรามาธิบดีกับโรงเรียนพยาบาลรามาธิบดีนะก็คือมันจะเป็นทางที่ เดินชิวๆเวอร์ไปค่ะ เดินไปค่ะ ก็สวยอยู่นะถ้าสมมติว่ามานั่ง มันนั่งได้ไหมอะมันนั่งได้ไหมแต่ว่าเราว่ามันก็สวยดีนะ เอ้ยตรงนั้นตรงนั้นได้อยู่เดี๋ยวพาไป ชิบชุ่งแต่ว่าเราก็ไม่เคยเห็นใครมานั่งนะแต่ว่าเราว่ามันนั่งได้ นี่นะคะตรงตรงนี้ก็ชิลดีหรือเปล่าก็ได้อยู่นะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นคอนโดนะคะนี่อันนี้คือคอนโดดีนะคะเป็นหอพักนักศึกษาหญิงที่ อารมณ์เป็นคอนโดในมอนั่นแหละที่ เด็กๆอาจจะเคยเห็นใครหลายๆคนรีวิวเนาะ ส่วนนี้ก็คือน้องประจำมหาลัยนะคะก็คือเจอ เป็นเรื่องปกติ ปีหนึ่งอาจจะยังไม่ชิน เดี๋ยวปีสองก็จะน่าจะชิน
ยังไม่ชิน